สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งแล้วนะครับ กับรายการเอกรัฐไอทีนะครับ ตอนนี้ก็เป็นรายการเอกรัฐไอทีตอนที่สิบแล้วนะครับ ก็ ก็ไม่อยากเชื่อเลยนะครับ ว่าจะทำมาถึงตอนที่สิบแล้วนะครับ โอ้โห อาทิตย์นึงเนี่ยผ่านไปเร็วมากเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับมาพบกันในวันเสาร์ที่สิบหกนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นั่นเองนะครับ ก็ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นวันวาเลนไทน์นะครับ ก็บาง บางคนเนี่ย อาจจะซื้อดอกไม้มาให้แฟนนะครับ อย่างเช่นถ้าใครได้ดูข่าวเนี่ย ตามช่องต่างๆเนี่ย บางคนเนี่ยจดทะเบียนสมรสเลยนะครับ จดทะเบียนสมรส บางที่อาจจะไปที่ที่ว่าการอำเภอนะครับ ถ้าเป็นต่างจังหวัดนะครับ ก็ บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยเชื่อเลยนะครับ ว่าถ้าเกิดเรา จดทะเบียนสมรสเนี่ยในวันวาเลนไทน์คือวันที่สิบสี่เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ก็ ยัง ยังไงนะครับ ก็วันวาเลนไทน์ปีนี้ก็ขอให้ ทุกๆคนนะครับมีความสุขนะครับ ก็ ผ่านก็ไปแล้วนะครับ กับวันวาเลนไทน์นะครับ กับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะครับ เอาแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ อาทิตย์นี้นะครับ ผมมาอ่านข่าว ไอ ที ทั้งหมดสามข่าวด้วยกันนะครับ เพราะว่า อาทิตย์นี้เนี่ยผมไปหาข่าวเนี่ยมีแต่ข่าวยาวทั้งนั้นเลยนะ เพราะว่าบางทีผมเวลาผมนำข่าวยาวๆมาอ่านเนี่ย บางทีมันเสียเวลานะครับ เพราะว่าเวลาเรามีจำกัดนะครับ ก็เลยหาข่าวที่แบบสั้นๆนะครับ ก็เลยเอามา อ่านนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เอาละครับ สำหรับอาทิตย์นี้สามข่าวเดี๋ยวเรามาฟังหัวข้อข่าวที่เราจะมาพูดกันในอาทิตย์นี้นะครับ ข่าวแรกที่ผมจะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ บิลเกตนะครับ ยก Bing Windows แปด เหนือชั้นคู่แข่งนะครับ นี่คือข่าวแรกที่จะมาฟังกันนะครับ ข่าวที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของ ยอดขายมือถือทั่วโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วงครั้งแรกรอบสามปีนะครับ อันนี้คือข่าวที่สองนะครับ ที่เราจะมาฟังกันนะครับ ข่าวสุดท้ายนะครับ ก็คือข่าวที่สามนะครับ ที่จะมาพูดนะครับ ก็คือเรื่องของ หาคู่ออนไลน์นะครับ เสี่ยง เสี่ยงเสียใจแถมหมดตัวนะครับ นี่คือสามข่าวที่เราจะมา พูดและฟังกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มข่าวแรกกันนะครับ เรามาพูดช่องทางการติดต่อรายการกันสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ สำหรับใครนะครับที่อยากจะพูดคุยกับผมนะครับ ก็เข้าไปพูดคุยกันได้นะครับ ที่ Twitter นะครับ ที่ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองห้าห้าห้า นะครับ ก็ folk นะครับ ก็สะกดว่า F O L K นะครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย underscore แล้วก็ สองห้าห้าห้า นะครับ บางคนสงสัยนะว่าทำไมผมต้องใช ใช้ชื่อว่า สองห้าห้าห้า นะครับ ก็เพราะว่าผมเล่น Twitter ครั้งแรกคือเมื่อปีที่แล้วนะ ก็คือปี ห้าห้า นั่นเองนะครับ ผมก็เลยตั้งชื่อ Twitter นี้ขึ้นมานะครับ หรือใครสะดวก Hotmail นะครับ ก็เข้าไปคุยได้ใน Hotmail นะที่ เอส พี พี เค สองห้าห้าสี่ แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับ ก็อันนี้ใช้เป็น Facebook หรือเข้าไปคุยกับผมใน Facebook ก็ได้นะครับ ก็ Hotmail นี่เลยนะครับ ก็เข้าลองเข้าไป search หาใน Facebook ดูนะครับ เอาแล้วนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ เราไปดูข่าวแรกกันเลยนะครับ ข่าวแรกก็คือเรื่องของ บิลเกตนะครับ ยก Bing Windows แปด เหนือชั้นคู่แข่งนะครับ บางคนอาจจะรู้จัก บิลเกตนะครับ บิลเกตเนี่ยเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Microsoft นะครับ รายงานข่าวจาก ซีเน็ต นะครับ ระบุว่า ประธานบริษัทซอฟต์แวร์ยักษ์ใหญ่ของโลกนะครับ ยกให้ Search Engine Bing นะครับ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีกว่า Google ขณะที่ Windows แปด นะครับ เป็นซอฟต์แวร์นะครับ ที่มีพัฒนาการล้ำยุคอย่างมาก นายบิลเกตนะครับ ประธานและผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Microsoft Corporation นะครับ กล่าวในงานพบปะกลุ่มผู้ใช้งานเว็บสังคมออนไลน์นะครับ Reddit นะครับ บุคคลสำคัญระดับโลกนะครับ จนกลายเป็นจุดเด่นเว็บ ซึ่งหนึ่งในคำถามนั่นคือมีใครยังใช้ Bing อยู่บ้างนะครับ บางคนอาจจะคุ้น Bing นะ ก็คือ บี ไอ เอ็น จี นะครับ นายเกตนะครับ นายบิลเกตนะครับ ได้ยกแคมเปญ Bing นะครับ Bring It On นะครับ ที่มีการทดสอบประสิทธิภาพความเร็วในการค้นหาระหว่าง Bing และ Google นะครับ ซึ่งประธาน Microsoft ระบุว่าแคมเปญดังกล่าวนะครับ พิสูจน์ให้เห็นว่า Search Engine ของ Microsoft ทำงานได้เร็วกว่าระบบค้นหา Google นะครับ ว่ากันว่ากันจริงจังนะครับ Bing นะครับ เป็นระบบค้นที่ดีกว่าในขณะนี้นะครับ ดูจากการทดสอบเทียบกันจะว่าพบเข้าข้างตัวเองนะครับ แต่ผลการทำงานก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า Bing ทำได้ดีกว่าจริงๆนะครับ นายบิลเกตนะครับ กล่าวนอกจากนี้ประธานใหญ่ของ Microsoft ยังยืนยังยืนยันนะครับ ถึงความสำเร็จของระบบปฏิบัติการ Windows แปด นะครับ แม้จะถูกตั้งคำถามว่าเป็นระบบปฏิบัติการที่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่เขาระบุว่าระบบปฏิบัติการ Windows แปด เป็น Windows เวอร์ชันที่มีพัฒนาการมากที่สุดนะครับ ซึ่งผู้ใช้นะครับจะได้เห็นจากแอปพลิเคชันที่ดีที่สุดและการเปลี่ยนแปลงของฮาร์ดแวร์ที่มีออกมาพร้อมกับย้ำว่าโปรแกรมเวอร์ชันสูงกว่าก็ยิ่งดีกว่าปัจจุบันนายเกตได้ทุ่มเวลาทั้งหมดให้กับการดูแลมูลนิธิเพื่อสังคมที่ ที่นะครับก่อตั้งร่วมกับภรรยานะครับ เมลินดาเกตนะครับ ซึ่งในระหว่างตอบคำถามเขาใช้ Surface นะครับ Pro นะครับ ซึ่งเป็นแท็บเล็ตรุ่นแรกที่ Microsoft กำลังทำตลาดอยู่ในขณะนี้นะครับ โดยเขาระบุว่า Surface Pro เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมาก และก็จะค่อยๆราคาต่ำลงนะครับ แพร่หลายมากขึ้นในตลาดอย่างไรก็ตาม ก่อนหน้านี้นายบิลเกตเคยเผยว่า เขาเขาเคยลองใช้อุปกรณ์ของ Apple นะครับ พร้อมกับกล่าวถึงความสัมพันธ์กับอดีต ซี อี โอ ในในตำนานนะครับ ของวงการ ไอ ที อย่างนายสตีฟ จ็อบส์นะครับ ผมและสตีฟนะครับ เราเคารพซึ่งกันและกันนะครับ และเคยทำโปรเจกต์ที่ใหญ่ที่สุดร่วมกัน ซึ่งผมเคยสตีฟอยู่บ่อยๆ ช่วงปีให้หลังนะครับ รวมถึงยังได้ใช้เวลาช่วงบ่ายกับสตีฟอยู่หลายเดือนก่อนที่เขาจะจากไปนะครับ พร้อมกันนี้นายบิลเกตยังระบุว่าขั้นต่อไปของเทคโนโลยีคือเทคโนโลยีช่วยที่ช่วยให้ผู้คนสามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ได้วิได้วิธีที่แตกต่างจากเดิม เช่นหุ่นยนต์ จอที่มีอยู่ทุกที่และการสั่งงานด้วยเสียงนะครับ จะเข้ามาเปลี่ยนมุมมองที่เคยมีกับคอมพิวเตอร์ที่ครั้งหนึ่งเคยสื่อสารกันด้วยการมองฟังและอ่านนะครับ รวมถึงระบบสั่งงานด้วยลายมือเขียนในอนาคตอาจสาอาจสามารถสื่อสารกับคอมพิวเตอร์ด้วยวิธีใหม่ๆ ที่นอกจากเหนือจากนี้นะครับ และนี่คือข่าวแรกนะครับ ก็คือเรื่องของบิลเกตนะครับ ยก Bing Windows แปด เหนือ เหนือชั้นคู่แข่งนะครับ ก็ข่าวแรกก็จะยาวนิดนึงนะครับ ต่อไปข่าวที่สองกันเลยนะครับ ข่าวที่สองนี่เราจะมาพูดเรื่องของยอดขายมือถือนะครับ ทั่วโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วงครั้งแรกรอบปีรอบสามปีนะครับ ก็คือก็ก็คือปี ห้าห้า คือเมื่อปีที่แล้วนะครับ บริษัทวิจัยการตลาดการ์ดเนอร์นะครับ เปิดเผยเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ว่ายอดขายของโทรศัพท์มือถือทั่วโลกนะครับ ในปีที่ผ่านมาลดลงเป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื่องจากลูกค้าหันไปใช้โทรศัพท์มือถือระดับกลางหรือฟีเจอร์โฟนที่มีราคาถูกกว่ามากขึ้นนะครับ นักวิเคราะห์ของบริษัทการ์ดเนอร์ อันสุซุตนะครับ กุปตานะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ กล่าวว่าสภาพเศรษฐกิจ ฝืดเคืองนะครับ ซึ่งเปลี่ยนพฤติกรรมการซื้อของลูกค้าและการแข่งขันในตลาดที่ดุเดือดนะครับทำให้ตลาดมือถือทั่วโลกนะครับอ่อนแอลง ขณะที่ยอดขายของสมาร์ทโฟนตลาดซึ่งถูก ครองโดยสองยักษ์ใหญ่อย่าง Samsung และ Apple นะครับ ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และสมาร์ทโฟนของทั้งสองแบรนด์มีแนวโน้มที่จะขายได้เกินครึ่งของตลาดสมาร์ทโฟนเป็นครั้งแรกในปีนี้ ผลสำรวจของการ์ตเนอร์ระบุว่า ยอดขายมือถือทั่วโลกลดลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเหลือ หนึ่งจุดเจ็ดห้า พันล้านเครื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ทั้งนี้ Samsung และ Apple ยังคงครองตลาดสมาร์ทโฟนต่อไปนะครับ โดย Samsung ขายมือถือได้ทั้งหมด สามร้อยแปดสิบห้า ล้านเครื่อง ซึ่งเกินกว่าครึ่งประมาณ ห้าสิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสมาร์ทโฟนที่ขณะที่ Apple ขาย สมาร์ทโฟนได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเครื่อง เฉพาะในไตรมาสที่สี่ Apple และ Samsung มียอดขายเทียบเท่ากับ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของตลาดมือถือสมาร์ทโฟนเพิ่มขึ้นอย่างจาก สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสที่สาม ข้อมูลจากการ์ตเนอร์นะครับ ยังระบุด้วยว่าบริษัทมือถือจากจีนหัวเว่ยนะครับ ไต่ระดับขึ้นไปอยู่อันดับสามของยอดขายสมาร์ทโฟนทั่วโลก ได้เป็นครั้งแรกในไตรมาสที่สี่ โดยสามารถขายสมาร์ทโฟนได้ ยี่สิบเจ็ดจุดสอง ล้านล้านเครื่องในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพิ่มขึ้นจาก เดิมถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ และนี่คือข่าวที่สองนะครับ ก็คือเรื่องของยอดขายมือถือทั่วโลกนะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ร่วงครั้งแรกรอบ สาม ปีนะครับ ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับข่าวที่ สองนะครับ เราไปดูข่าวที่สามข่าวสุดท้ายนะครับ ก็คือข่าวเรื่องของหาคู่ออนไลน์นะครับ เสี่ยงเสียใจแถมหมดตัวนะครับ ผู้เชี่ยวชาญนะครับจาก Kaspersky นะครับ Lab Lab นะครับ เตือนภัยช่วงวาเลนไทน์ที่ผ่านมานะครับ เทศกาลแห่งความรักที่เวียนมาเป็นประจำทุกปี ที่บรรดานักต้มตุ๋นจะเรียงหน้าเข้ามาหลอกล่อผู้ใช้นะครับ อินเทอร์เน็ตที่ต้องการหาคู่รักโรแมนติก โดยวิธีการฮันนี่แทรมนะครับ ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วจะเหลือไว้ให้เพียงมัลแวร์ในคอมพิวเตอร์และบัญชีธนาคารที่ว่างเปล่านะครับ ก็เป็นหนึ่งนะครับในเหยื่อของการต้มตุ๋นนี้ มีการส่งสแปมอีเมลเลียนแบบของจริงอย่างแพร่หลายในทุก ภาษารวม ถึงภาษาไทยด้วย เมื่อผู้ใช้อินเทอร์เน็ตคลิกลิงก์ในอีเมลก็เป็นการดาวน์โหลดมัลแวร์ไว้ที่คอมพิวเตอร์โดยไม่รู้ตัวนะครับ นอกจากนี้ยังมีเว็บหาคู่ปลอมที่คุกคามผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ด้วยการส่งอีเมล ฟิชชิ่งนะครับ ติดตั้งมัลแวร์ และทำการดูดเงินในบัญชี ธนาคารและบัตรเครดิต วิธี วิธีง่ายที่สุดที่พบบ่อยครั้งคือการเรียกเก็บค่าบริการ เอส เอ็ม เอส นะครับ ราคาแพง ที่ผู้ใช้อินเทอร์เน็ตกดยืนยันการลงทะเบียนหาคู่นั่นเอง นอกจากนี้ยังมี มิจฉาชีพนะครับที่ใช้วิธีการที่เรียกว่า Nigerian Spam นะครับ ที่ได้จากที่ได้รายชื่อเหยื่อจากสมาชิก เว็บไซต์หาคู่เนื้อหาอีเมลที่ใช้หลอกล่อคือมีสาวงามใจไนจีเรียนะครับ ต้องการหาคู่ครองนะครับ เพื่อพาออกนอกประเทศ และใช้เงินมรดก กว่า หนึ่งล้านเหรียญสหรัฐรวมร่วมกันนะครับ แต่ว่าที่ สามีจะต้องจ่ายเงินก้อนหนึ่งเพื่อเดินเพื่อเดินเรื่องทางกฎหมายให้เสร็จ เรียบร้อยเสียก่อนนะครับ วิธีการนี้จะใช้ระยะเวลาการติดต่อสื่อสารนานพอสมควร เพื่อหลอกให้เหยื่อตายใจนะครับ และตัดสินใจจ่ายเงินเพื่อช่วยคนรักออกนอกประเทศ สำหรับรัสเซียสแปมนะครับ จะใช้วิธีการที่ยุ่งยากน้อยกว่า คือขอแค่ค่าตั๋วเครื่องบินสำหรับ เดินทางไป หาว่าที่สามีเท่านั้น แทตยาน่า คูลิโควานะครับ นักวิเคราะห์สแปมอาวุโสของแคสเปอร์ แคสเปอร์นะครับ ถ้าอ่านผิดข้อขออภัยด้วยนะครับ กี้นะครับ แลบกล่าวว่า อินเทอร์เน็ตช่วยให้การติดต่อสื่อสารง่ายยิ่งขึ้น แต่ก็เปิดช่องทาง ทำงานให้เหล่านักต้มตุ๋นอินเทอร์เน็ต จึงไม่ใช่แหล่งที่ปลอดภัยในการตามหารัก แท้ทั้งนี้เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดหวัง จึงควรปฏิบัติตามกฎเหล็กสามข้อนั้น คือห้ามเข้าเว็บหาคู่ที่ไม่คุ้นเคยนะครับ ห้ามเปิดอีเมลจากผู้ส่งที่ไม่รู้จักชื่อ และห้ามตอบกลับอีเมลที่น่าสงที่น่าสงสัยนะครับ นี่คือข่าวสุดท้ายก็คือเรื่องของหาคู่ออนไลน์เสี่ยงเสียใจแถมหมดตัวนะครับ และนี่ก็คือข่าว ไอ ที ประจำในสัปดาห์นี้นะครับ ก่อนที่จากลากันไปนะครับ ขอพูดเรื่องก็คือขอพูดเรื่องของวันวาเลนไทน์สักนิดหนึ่งนะครับ ก็วันนี้เนี่ย ก็คือที่โรงเรียนผมเนี่ย ก็คือมีมีการนำสติกเกอร์หัวใจเนี่ยมาติดเสื้อนะครับ แต่ แต่ก็คือมีคนเนี่ยก็คือติดกันเยอะเลยทีเดียวนะก็คือบางทีเอาบางทีเนี่ยเอาไปติดคนนู้นติดคนนี้มั่งนะครับอย่างเช่นมีคนหนึ่งเนี่ยเอาช็อกโกแลตเขาเรียกว่าช็อกโกแลตอะไรนะครับมาใส่ตะกร้านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นช็อกโกแลตอะไรนะครับก็คือมันจะใช้กระดาษฝอยน่าจะเป็นกระดาษฝอยทอทองมานั้นนะครับหอบช็อกโกแลตนะครับแล้วก็ใส่กระดาษนะครับแล้วก็เอ้ใส่ตะกร้านะครับมาเอาไปให้ใครก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมผมเห็นนะครับก็ยังไงนะครับก็ยังไงวันวาเลนไทน์ปีนี้นะครับขอให้คุณผู้ชมนะครับมีความสุขนะครับก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับก็กลับมาพบกับผมใหม่นะในใหม่นะครับในวันเสาร์หน้านะครับวันดีๆอย่างนี้เลยนะครับก็ใครที่ไม่รู้จะทำอะไรก็เข้าไปพูดคุยกับผมได้นะครับถ้าไม่พูดก็ไม่ว่ากันนะครับก็ Twitter ผมนะครับ แอท โฟล์ค อันเดอร์สกอร์ สองห้าห้าห้า นะครับหรือเข้าไปคุยใน Hotmail หรือ Facebook นะครับก็ เอส พี พี เค สองห้าห้าสี่ แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วนะครับพบกับผมรายการพบกับผมเอกรัตน์กับรายการเอกรัตน์ไอทีได้ใหม่วันเสาร์หน้านะครับวันนี้ผมต้องลาแล้วนะครับสวัสดีครับ